เค้ก ไอ้เค้กอะไรเค้กช็อกโกแลตเอ้ยมันเป็นอะไรนะเหมือนแพนเค้กเลยเนาะแต่เอาเรื่องอยู่นะเปิดนี้ ก็ได้มาอีก 1,648 นะคะ โดนัทมาช่องหนึ่ง ไม่มา ชื้อไหลไป อุ้ยเป็นเค้ก PG แล้วกันช่อง3สวย ว้าว ปั่นเฉยๆก็คอมโบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แพนเค้กไหลต่อกับโดนัทครัวซอง เอ้ยไม่ใช่ครัวซองอะไรนะ มากระลองดูไม้เข้าเปิดนี้ไหลต่อไปดีอุ้ยแตกหนักไม่ไหวนะ แล้วก็ฟรีเกมลงด้วยนะเพื่อนๆ เปิดนี้ได้มา 13,275 นะ ฟรีเกมเข้านะเบส40 มาค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะอยู่กันที่หน้าเกมใหม่ล่าสุดในค่าย PG นะ กับเกม Bakery Bonanza นะ มากับทุน 400 วันนี้ ก็ใส่ไปเลยกันไป 40 10 ทีวัดๆกันไปนะคะ ก็มาติดตามรับชมกันนะคะ ว่าเกมใหม่จะปังหรือเปล่า ขวดซองช่องหนึ่ง ขวดซองช่องหนึ่งโอ้ยไม่มา โอ้ยเค้ก PG ต้องเข้ามาแล้วแหละ ช่องหนึ่ง เค้กมาดิ เร็ว เค้ก PG เข้าเหอะ โอ้โหสวย เอาเรื่อง เอาเรื่องเลยนะคะ 1,114 นะ เปิดนี้ โอเค เรารอดตายละ ต่อทุนกันไปเลย คอมโบหน่อยไหลหน่อย ไปเทอร์โบไปเลยแล้วกัน เค้ก เค้ก ไอ้เค้กอะไร เค้กช็อกโกแลต เอ้ย มันเป็นอะไรนะ เหมือนแพนเค้กเลยเนาะ แต่เอาเรื่องอยู่นะเปิดนี้ ก็ได้มาอีก 1,648 นะคะ โดนัทมาช่องหนึ่ง ไม่มา ชื้อไหลไป อุ้ยเป็นเค้ก PG แล้วกันช่อง3สวย ว้าว ปั่นเฉยๆก็ combo เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แพนเค้กไหลต่อกับโดนัทครัวซอง เอ้ยไม่ใช่ครัวซองไงนะ มากระลองดูไม้เข้าเปิดนี้ไหลต่อไปดีอุ้ยแตกหนักไม่ไหวนะ แล้วก็ free game ลงด้วยนะเพื่อนๆ เปิดนี้ได้มา 13,275 นะ free game เข้านะ bet 40 มาค่ะ combo โหดแล้ว scatter ยังลงอีกอ่ะ ดีไม่ไหว Free game ทำไมโป่งๆโล่งๆขนาดนี้เนี่ย โดนัทมาช่อง3โดนัทมาช่อง3คือแย่นะ จ่ายแต่แบบสัญลักษณ์ถูกๆหัวใจแล้วกัน จ้า เปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้ รอบสุดท้าย เพื่อนๆ free game แต่งน้อยมากไป40ถึงพันปะเนี่ย โอ้โห 654 โคตรน้อย น้อยจัดแต่ดีนะที่มัน combo ก่อนเข้า free game แต่งหนักมากเลยนะเพื่อนๆนะโอเค รีวิวคร่าวๆแล้วกันนะคะสำหรับเกมใหม่ค่าย PG วันนี้เนาะก็ฝากไปแค่นี้แล้วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีจ้า